แล้วค่ะผมก็เลยเก็บออกมาได้ที่ จ้า
อันนั้นมันคือที่กับกำแพงนั้นกำแพงไฟอยู่
จ้าติดกับกำแพงไฟอยู่จะย่างมาเบิ่งที่ก็ได้จ้ะ กำแพงไฟ
อายุ
จ้า จ้า
เป็นยังไง
อันนี้อันนั้นทำการอันเทเศร้าอันนั้นขึ้นมาเพื่อฟังเลขอันนั้นก็บอก
คนตกดินมาพ่อมันนั่งดูได้
เอาอัน
อ๋อดินมันได้ไปจนบนแหงก็ที่
ด้านเพิ่นก็พากันมาที่เป็ดปากกดอยู่นี่ก่อไว้แตกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องก็อยู่เพิ่นไปเฮ็ดงาน
ไอ้ดินมันได้ไปจนบนแหง
โอ้ยเดี๋ยวมาเอาทีละตา
ก็ยามฝนตกน้ำแห้งก็มาซื้อตัวปากกดนะ
จะเรียกว่าเขา ไม่ต้องลายไปให้เพิ่มเลยนะครับ
ก็มีอัน
หน้าวันลำสีน้ำ
อืม ต้องไปเบิ่งมุมนั้น
เ
เบิ่งมุมนั้นเนี่ยขึ้นมา
ว่าเนี่ย ยำเนี่ยยำนี่มันเป็นผัดไฟ
มันรู้ดีเลย
พ่อเนี่ยไฟหมอพ่อ
อ๋อชิดกำแพงกันดินนี่พอดี
กำแพงเลยอันนี้มันติดกำแพงเลยนะ
น้ำวนมานี้
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาคือเฮ็ดกำแพงตัวนี้ยาวมาพี่
ครับอันนี้แก้แล้วเป็นแบบนี้แต่ว่ามันล้ำเพราะว่า อันนี้มันก็กำแพงไฟหมกพ่ออยู่แล้วน่ะ
อืม
เนี่ย
อันนี้กำแพงงูช้าง
กำแพงงูช้างอยู่แล้วแม่นะกำแพงงูช้างตรงนี้นะ
แก้ปัญหาคือกำแพงกัน
แล้วก็เอาขึ้นมาต่อกันแล้วก็ปูนพุดยา
ไม่
<laughs>
รวมนี้
เท่าไหร่เนี่ยนะ 3 เมตร ทางสูงเลย ทางสูง ทางสูงให้บาทจับมันก็ได้
180
แม่มันก็สูงไปนี่เนาะ
จ้า มันก็ที่บ่อันนา
ที่เป็นก้อนหินเป็นยังเบิด เอาน้ำนี่แล้ว ที่เอามาเรื่องปล่อยไว้ เขาเข้าคุ้มเราเอามาที่แล้ว
มันนี่ลงไปนี่มันก็เป็นห้องทางไปเนาะ มันก็สบาย ที่มันเป็นไม้โบราณก็เป็นระเบิด
หัวหน้าเพิ่นให้มาเบิ่งทางเลย ให้มาเบิ่งวัด
อีกครับ ตอนนี้ มาดูร่องรอยน้ำท่วมนะครับ นี่นี่นี่ ตรงนี้เป็นสวน โอ้ สวนหน่อไม้นะครับ หน่อไม้กำลังเกิด เป็นสวนหน่อไม้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีร่องรอยของน้ำท่วมนะครับ นี่ตรงนี้น้ำท่วมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ลุ่มนะครับนั่น น้ำจะท่วมมาหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ สาเหตุไอตัวที่ท่วมก็คือไอน้ำมันเอ่อนะครับ น้ำมันเอ่อขึ้นจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวัดนะครับ นี่เลยนะครับ วัดอะไรเอ่ย เรามาดูกันนะครับ วัดป่าสักเมตตาธรรมนะครับ บ้านซำเจริญนะครับ ตำบลผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลยนะครับ ทางเข้าวัดก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นไอสะพานนะครับ เป็นสะพาน เขาจะทำประตูกั้นไว้นะครับ ทำประตูกั้นไว้ เปิดยังไงอะ น่าจะดึงมาทางนี้นะครับ นี่ ดึงมาทางนี้ น่าจะป้องกันสัตว์อะไรที่เข้าไปนะครับ ป้องกันหมานะครับ นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานน้ำจะท่วมถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ แต่ว่ามาวันนี้น้ำก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ นะครับ เป็นสะพานนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมานะครับ เขตอภัยทาน ขอความกรุณางดจับสัตว์นะครับ ก็คือห้ามจับปงจับปลาอะไรประมาณนี้แหละครับ เนี่ยพี่น้อง เบิ่งนะครับ อันนี้คือลำน้ำพวยนะครับ ลำน้ำพวย ตรงนี้นะครับ นี่ก็นะครับ น้ำแดงน้ำขุ่นเลยนะครับ นะครับดูพี่น้อง น้ำท่วมนะครับตรงนี้ก็ ร่องรอยนะครับร่องรอยของน้ำนะครับก็จะเป็นรอยอู้ลื่นลื่นลื่นนี่ รู้สึกว่าลื่นนะครับ รู้สึกว่าเมื่อวานนะครับก็จะ ท่วมหมดเลยนะครับนี่เป็นร่องรอยนะครับจากโน้นนะครับ มันก็น่าจะเป็น เขาทำความสะอาดวัดอยู่นะครับ นี่ทีมงานเขาก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับก็ยังไม่ข้ามมานะครับ เราต้องเดินอย่างนี้นะครับนี่ เกือบลื่นเกือบลื่น ก่อทางเข้าเนี่ยก็จะมีไฟฟ้านะครับ มีไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ยเหมือนครับพี่น้องเอ้ยนะครับ จะตั้งอยู่ริมน้ำแล้วก็จะอยู่ที่ต่ำนะครับ อยู่ริมน้ำอยู่ที่ต่ำอันนี้เป็นวัดนะครับไม่ใช่รีสอร์ทนะครับ เป็นวัดเป็นวัด รู้สึกว่าทางเข้านี่ ต้องยางด้วยความระมัดระวังพี่น้องเอ้ยค่ะสันมืนหัวสักนะครับ
เอาขอน้ำก้อนนี้ค่ะ
ครับ โอ้เปื้อนหมดเลยพี่น้องเลย
โอ้เลตุ้มเปเลยค่ะไปเอารถมาทางออกให้ทุกบาท
ติ รถเข้าทางไหนได้รถสิบติดตมติ
เข่าทางพี่แล้วจ้ะ
อ๋อ
เข่าทางหลัก15จ้ะเข่าได้จ้ะ
ติ เข้าทางหลัก 15
ทางสะดวกดีคักจ้ะ อันทางนี้มันมาบ่ได้ดอก
ติ
มันต้องเข่าทางหลัก 15นี่เข่ามานี่
โอ้ มาหนึ่ง
ฮอดพี่เลยจ้ะทางเนี่ย
มาหนึ่งก็เจ็บลม
โอ้ยระวังเด้อ
เข้าหลัก 15เข้าทางบ้านให้รัดไตนั่นบ่
มื่นดี บ่จ้ะนี่แหม่
บ่นี่แหม่ มันมีหยังก็เขาเอิ้นนี่หยัง
ก่อนฮอดบ้านคานี่แหม่
อ๋อก่อนฮอดบ้านคา
จ้ะก่อนฮอดบ้านโนนกกคาเนี่ยหม่องโค้งหม่องอัน
อันนั้นนะบ่อีหยังก็ที่เพิ่นเฮ็ดอันป้ายไว้เห็นไหมเขาเอิ้นหยัง
มีป้ายอยู่หั่นน่ะจ้ะไอ้ขวามือเนี่ย
เออเออ เออเดี๋ยวนายกก็มาหรอกโอ้พูดนะพูดนะมาแล้วพูดนะ
ต้นมะขามนกยุงมันแม่จ้ะ
โอ้
โอ้นายกหลงทีพูดนะผมเลยมาทางนี้
โอ้ เจ้าต้องมาทางนั้นเพิ่นเคยมาวะ
มาหลายคัน ครับครับ เออเดี๋ยวบอกเราก็ได้เดี๋ยวเราสั่งให้รถนำมาแป๊บเดียว
นายกเพิ่นเคยมา
ครับครับครับ
ต้องเข้าทั้งพี่
ก็ว่าอยู่เพิ่นกระบวนนำก้นมาวะมันเจ้าของเขาผิดทาง
เอามาแม่สายยาง ขอสายยางก่อนได้ไหมคะ รอหน่อยค่ะว่าสั่น
เป็นตะมึนแท้
สายนึงเขาเอง
โอ้
อันนี้บ่ได้เพราะว่ามันใช้น้ำทางเดียว
มีฮอตตะปู
เอามาหลายคนอยู่ติบ่
ครับมาไล่อยู่ครับ
จ้ะเขาทั้งคุณทั้งคุณรถเด้อ มาทางนี้มันเหยียบสายยางตากแดดพร้อม
ครับเป็นบริเวณวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะนี่นะครับ ท่วมหมดเลยนะครับ ท่วมไปหมดเลย ก็ นะครับ ท่าน รองนายกท่านนายกแล้วก็ท่านเลขานะครับ มาแล้วนะท่านสมาชิกอบตนะครับ นี่
เนี่ย
เขาก็ดีกันเหรอ เอาพอมาทางไหนครับ
หึเยอะ
ยางมาติ
ค่อยข้ามสะพานลอยมาใช่ <laughs> วันนี้เขาอีข้อรถน้ำพอดีท่านนายกเลย รถน้ำมาทางนี่นะครับผมนี่ครับ ยังวะ
เอาออกแล้ว
เข้าทางบ้านคาวซั่นเข้าตรงนั้นนั่นนะมุกปลาอย่างก็
ครับมุกหลัก15นะ
หลัก15
หลังตลาด
ครับอย่ามาล้าง น้ำทางเทศลาเนี่ย เพิ่นล้างเดียวแล้วเรามันฮักบดสะอาดมาได้มันน้ำประปาน้อย
ยามใดไม่พอ มีเดียว รถน้ำยามใดตอนนี้บอก
เอาเดี๋ยวนี้เนี่ย
ตอนนี้ที่ได้บอกเข้ามา
เนี่ยเพิ่นกำลังล้างอยู่นะ ดีบ่ดีเขาก็เฮ็ดกิจกรรมล้างใส่เพิ่นอยู่นี่แหละ
ไม่ได้ที่ขับมาไอ้สัตว์สิ
ไอ้แน่ครับ
ตัวคุณของคุณทันครับนี่ กลับมาได้ยินบ่
ฮะ พอดีได้เฮ็ดบุญล้างศาลาเฮามื้อนี้ ลงใต้เบิดแล้วป่าปอย ภายในบริเวณวัดพี่น้อง จะร่มรื่นนะครับ ก็จะเป็นที่นั่งสมาธิที่เดินจงกรมของพระนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นกุฏินะครับแยกเป็นกุฏิกุฏิ ไปทางโน้นนะครับโอ้กว้างนะครับ กว้างกว้างกว้าง เคยเห็นบ่พี่น้องศาลาวัดทรงโมเดลนะครับ พี่นุ้ย เคยเห็นว่าศาลาวัดทรงโมเดิร์นนะ เพิ่งเห็นนี่เลยศาลาวัดอ่ะ วัดสมัยใหม่ ก็จัดอยู่ริมน้ำนะครับริมน้ำ ไอ เนี่ยครับ น้ำพวยนะครับเป็นแม่น้ำพวย ไหลลงมาจากโน้นเลยนะครับแถวตำบลปวนผู้แถวอำเภอหนองหินนะครับก็จะลงมาตรงนี้นะครับ นี่ก่อนลงไม้ไหลพี่น้อง มีบ่หน่อไม้ไหล ไม่มี เจ้าเข้าทางไหนนะเข้าสะพานตรงสะพานเข้าทางไหน
หลัก15ทักป่งกัน
โอ้ เข้าภูน้ำค้าง
ตรงมาเนี่ย
มาบึงมากกว่านี้พี่น้อง นะครับ อยู่เห็นอยู่วัดไอ ป่าสักนะครับมันอยู่วัดป่าสักบ้านซำเจริญนะครับนี่ จะเป็น อีเป็นบักข้าวเม่ากับโบเมน เนี่ยครับ นี่ต้นมันนะครับ ดกมากเลยนี่ เห็นไหม โอ้ นะครับ หมากอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นผลไม้ที่เกิดอยู่ในวัดนะครับ หวานหวานฝาดฝาดพี่น้อง เป็นหวานหวานฝาดฝาด เนี่ยครับต้นใหญ่นะครับท่วมหัวเลยนะครับ ดกด้วย อันนี้ก็จะเป็น มะละกอนะครับนี่ครับร่องรอยของเนี่ยต้นทานตะวันนะครับล้มหมดเลยเนี่ยครับ น้ำท่วม จะเป็นต้นมะละกอนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ เนี่ยครับ จะให้เห็นวัดนะครับ มุมกว้าง